สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Maxtime Channel นะครับ ช่องที่รีวิวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เจออะไรดีๆนะครับ ใช้ดีแล้วก็ต้องบอกต่อ วันนี้ผมเองก็มีของดีมาแนะนำนะครับนะของดีใช้ดีก็ต้องบอกต่อนะครับ ก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดรองเท้านะครับ จะเป็นน้ำยาซักแห้งรองเท้า น้ำยาตัวนี้นะครับมันก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลามาซักรองเท้าด้วยวิธีปกติ รองเท้าที่ผมลองนำมาทดสอบนะครับ ก็เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวของผมนี่เองนะครับ เป็นคู่ที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับใส่มาแล้วหลายปีนะครับ ก็ จะเป็นสีขาวที่ตุนๆมนๆหน่อยนะครับ คู่นี้ใส่บ่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ซักด้วยปกตินะครับ กว่าจะแห้งก็ใช้เวลานานนะครับ ก็ต้องใช้น้ำยาตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็มีผ้ามีแปรงนะครับ แล้วก็มีน้ำยาตัวนี้นะครับ น้ำยานะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้นะครับ มันก็จะมีลักษณะเป็นโฟมนะครับ นะเป็นน้ำยาเนื้อโฟม แล้วก็แค่ทำการ ฉีดลงบนรองเท้านะครับ ก็ทำการเขย่าเขย่ากระป๋องก่อนนะครับ แล้วก็ฉีดไปนะครับนะครับ จะเป็นเนื้อโฟม ฉีดให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการขัดนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเฉพาะในส่วนบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับ ฉีดเข้าไปเลย หลังจากฉีดแล้วนะครับ เราก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ใช้แปรงค่อยๆขัดค่อยๆถู สำหรับน้ำยาซักรองเท้านะครับ หรือว่าน้ำยาแบบซักแห้งรองเท้าแบบนี้นะครับ มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะนะครับ ดูตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายแบรนด์นะครับ หลากหลายผู้ผลิตเนาะนะครับ ในเรื่องคุณสมบัตินะครับ แล้วก็การใช้งานของ น้ำยาซักแห้งรองเท้าแต่ละยี่ห้อนะครับ มันก็ไม่ต่างกันมากครับ ก็มีวิธีการใช้งานคล้ายๆกันเลย ไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็จะมีขายนะครับ ทั้งพวก Shopee Lazada นะครับ แล้วก็เว็บไซต์เจ้าอื่นนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมใช้แปรงขัดแล้วนะครับ ก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดหน่อยนึงนะครับ รองเท้าก็จะกลับมาขาวจั๊วะเหมือนเดิมนะครับ มันจะขาวมากขาวน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารองเท้านะครับของเราจะเป็นคู่ใหม่คู่เก่านะครับ ก็ผมก็เป็นรองเท้าคู่เก่านะครับ ใช้หลายปีมันก็จะออกสีขาวมนๆตุนๆนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับน้ำยาซักแห้งรองเท้าแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์ไว้นะครับ ก็อาจจะแนะนำหลายยี่ห้อหลายแบบหน่อยนะครับ เผื่อเป็นตัวเลือกให้กับทุกคนนะครับ ผมเองนะครับก็ใช้มาหลายตัวแล้วนะครับ ก็แต่ละตัวนะครับก็มีคุณสมบัติแล้วก็การใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ นะฉีดไปขัดแบบแล้วก็มันก็ขาวแบบนี้ครับ มันเหมาะนะครับสำหรับรองเท้าที่เราใส่บ่อยๆเป็นประจำนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะซักด้วยวิธีปกตินะครับเพราะว่าจะใช้เวลานานในการ รอกว่าจะแห้งนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาตัวนี้ดีกว่านะครับ เห็นไหมครับหลังจากขัดแล้วนะครับทั้งสองคู่นะครับก็กลับมาขาวจั๊วะเหมือนเดิมนะครับนี่บริเวณที่เป็นผ้านะครับที่มันจะเป็น เก่าๆหน่อยนะครับมันก็จะออกสีขาวตุ่นๆนะครับมันจะไม่ขาวใหม่เท่าไหร่ มาขัดตรงบริเวณส้นเท้านะครับ นี่ พ่นเหมือนเดิมครับแล้วก็ใช้แปรงขัดค่อยๆขัดนะครับ ขัดแรงเดี๋ยวเนื้อผ้าของรองเท้านะครับมันจะยุ่ยนะครับนะโดยเฉพาะรองเท้าเก่าๆแบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆขัด นี่หลังจากใช้แปรงขัดนะครับผมก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับรองเท้าคู่นี้ของผมนะครับก็กลับมาใสปิ๊งนะครับขาวจั๊วะเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะดูก็ไม่ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นรองเท้าคู่เก่าแล้วนะครับ ก็ยังดีกว่านะครับที่เราไม่ทำอะไรกับมันนะครับ ก็ยังไงแล้วนะครับชมคลิปนี้นะครับเห็นว่า เป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครมีความคิดเห็นดีๆนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ